สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่แผนกศัลยกรรมความงามนะคะ โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง ดับเบิลยู ค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะ
ค่ะ
น้องอายค่ะ อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะคะ จะเห็นว่าก่อนทำนะคะ ก่อนทำที่น้องเข้ามาปรึกษาเนี่ยจะเห็นว่าของน้องจะมีปัญหาในเรื่องของเรื่องทรงจมูกและปลายจมูกนะคะ
ค่ะ
จะเห็นว่าตัวน้องเองนะคะ
รอชมค่ะ มีแต่คนรอชม
มีสันจมูกแต่ว่ามันมันยังดูไม่ชัดเนาะยังดูแบบไม่ค่อยโด่งเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ปลายที่ยังอาจจะดูไม่ค่อยพุ่งนะคะ ปลายมีความแบนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูภาพหลังทำทันทีกันนะคะ
นี่อ่ะปึ๊บปึ๊บ
อ่า
หลังทำทันที
อันนี้คือหลังทำทันทีนะคะ
ว้าวจมูกโด่งปลาย slope มากๆเลย
ใช่ ค่ะ จะเห็นว่าสันเนี่ยมีความแบบอ่าดูเห็นคมชัดขึ้นนะคะเมื่อมองจากด้านข้าง
อันนี้คือผลลัพธ์หลังทำทันที
ถูกต้องค่ะ อันนี้คือก่อนทำและหลังทำนะคะ ให้อ่าลูกค้าคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ สังเกตตรงบริเวณสันจมูกของน้องนะคะ แล้วก็ตรงปลายจมูกนะคะ
ค่ะ
จะเห็นว่าสันของน้องเนี่ยดูคมชัดมากขึ้น
สวยมากๆเลยค่ะมีแต่คนชมคุณธนาธรบ่อกว่าสวยมากๆเลย
นะคะ ใช ค่ะ และอันนี้คือหลังทำทันทีนะคะ ความบวมช้ำน้อยมากเลยนะคะ
ค่ะ
น้องอายนะคะทำศัลยกรรมเสริมจมูกแบบเทคนิค Semi-Open นะคะ โดยการใช้กระดูกอ่อนหลังหูในการรองปลายค่ะ ตอนนี้ครบหนึ่งปีแล้วนะคะ จะมาดูกันว่าผลลัพธ์หนึ่งปีนั้นเข้าที่ยังไงบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเชิญพบกับน้องอายกันเลยค่ะ
ได้เลยค่ะหนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ คือก่อนเสริมก็จะกังวลในเรื่องของแบบเวลาหนูถ่ายรูปหนูเป็นคนชอบถ่ายรูปไหมคะคือเวลาถ่ายรูปมันจะแบบไม่ค่อยมีมิติอะค่ะแล้วมันมันจะดูเหมือนแบบมีนะคะแต่ว่ามันก็ดูแบบไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่อะมันเหมือนยังสั้นๆอยู่อะค่ะ
อืม
เวลาก็เลยก็เลยตัดสินใจทำ
ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราให้น้องอายหันข้างนิดนึงเพื่อเปรียบเทียบนะคะ เดี๋ยวมองไปด้านนู้นนิดนึงใช่ค่ะ
หน้าเปลี่ยนคมชัดมากๆเลยค่ะอ่าขอดู before นะคะ
อันนี้คือก่อนทำค่ะ ก่อนทำของน้องอาย คือน้องมีสันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ปลายมันจะยังดูแบบไม่ค่อยชัดนะคะ
อืมได้ทรงจมูกตามที่ต้องการไหมคะน้องอาย
ค่ะ สวยมากเลย
ตามตามที่ต้องการเลยค่ะสวยกว่าที่คิดด้วย
โอ้ยสวยกว่าที่คิดด้วย
<laughs> สวยกว่าที่คิดเลยใช่
เป็นไงคะ feedback หลังจากทำจมูกไปแล้วมีเพื่อนๆทักยังไงบ้างคะ
ก็คนทักหลายคนค่ะว่าทำที่ไหนอะไรยังไงก็หนูก็บอกไปค่ะว่าทำที่โรงพยาบาล W คลินิกค่ะ
อืม
คือเป็นโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานนะคะแล้วก็สะอาดมีแพทย์
ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง
เฉพาะทางอะค่ะ
ใช่มีหลายคนถามว่าน้องทำเทคนิคอะไรคะ
ค่ะ
ทำ semi-open
ของน้องทำเป็นแบบเทคนิค semi-open นะคะ โดยการใช้กระดูกอ่อนหลังหูนะคะ
ค่ะ
ในการรองปลาย
อืมลองไปด้วยกระดูกอ่อนหลังหู
ใช่เห็นว่าปลายจะดูพุ่งค่ะ
ใช่ ก็คือเหมือนปลายไร้ซิลิโคนเลยใช่ไหมคะใช่
ใช่ค่ะ
ก็จะดูแบบละมุนขึ้น ดูเป็นธรรมชาติ
ใช่ค่ะอันนี้เทคนิคนี้นะคะก็จะเป็นการเปิดแผลสองข้างนะคะ
อ่าเนี่ยค่ะ
เพราะว่าเทคนิค semi-open เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการลดความเบี้ยวเอียงของซิลิโคนได้ดีนะคะ อ่าเดี๋ยวเราดูตอนนี้กันเลยแทบไม่ไม่เห็นแผลเลยนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันอยู่ในรูจมูกอยู่แล้วค่ะใช่ไม่ต้องไม่ต้องกลัวเป็นแผลเป็นเลย่
ใช่ โอ้ยสวยมากๆเลย ใช
นะคะ แล้วก็หลังทำทันทีปลายจะอ่าทรงจะชัดขึ้นปลายจะดูพุ่งเห็นได้ชัดเลยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
อันนี้คือหลังทำทันทีนะคะ
อันนี้คือ สี่สิบห้า องศาเนาะ
ใช่ อันนี้ก็คือมุม สี่สิบห้า องศา ปลายดู slope ดูพุ่งมาก ดูเข้ากับใบหน้าดูรับกับใบหน้าน้องนะคะ
คือแบบ ทำเสร็จทันทีก็คือเปลี่ยนไปเลยนะคะ
ใช
หน้าดูเปลี่ยนไปเลย
่ค่ะ
มีวิธีดูแลตัวเองยังไงบ้างคะหลังทำ
ที ช้ำน้อย
ก็หนูไม่ได้ดูแลอะไรเยอะเลยค่ะก็คือใช้ชีวิตตามปกติเลยค่ะคือมันไม่ค่อยบวมแล้วก็ไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่ค่ะแล้วก็ไม่ไม่เจ็บเลย
อืม
เดี๋ยวเราให้ดูรูปประมาณ เจ็ด วันกันก่อน
พุ่งมากเลยใช่
ใช่ ความบวมช้ำน้อยจริงๆค่ะของน้องนะคะ บวมช้ำน้อยมาก อันนี้คือตอน เจ็ด วันนะคะ เจ็ด วันมุม สี่สิบห้า องศานะคะ ปลายมันมันพอเขาลดบวมอะค่ะ มันจะจะยิ่งเห็นทรงชัดขึ้น
อืม
นะคะ
สวยมากๆเลยค่ะ
อ่า
มีแต่คนชม
ใช่ อันนี้คือตอนหลังทำหนึ่งเดือนนะคะ หนึ่งเดือนก็เกือบจะยุบบวมหมดแล้วนะคะหนึ่งเดือน
สวยทุกมุมเลย
อ่า มุม สี่สิบห้า นะคะในหนึ่งเดือน
ค่ะ
อันนี้คือแผลหลังหู
ที่เรา
หลายคนกลัวว่าเอ้ย หูจะเป็นอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ จะมีแผลเป็นที่หูหรือเปล่านะคะ
ตอนนี้มีร่องรอยไหมคะนาย
ใช่
ตอนนี้ไม่มีเลยค่ะ
ขอดูนิดนึงได้ไหม
ไหนเดี๋ยวให้ดูแผลที่หูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
นี่ก็คือไม่มีเลย
โอเค
ไม่มีให้เห็นเลย
นี่ ไม่เห็นแผลเลยนะคะ
อ่า ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไปเอาส่วนนี้ไปเสริมจมูกด้วย
ค่ะ ใช่ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ
ก็น้องไอฝากถึงเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังแบบตัดสินใจอยากเสริมจมูกแนะนำยังไงดีเอ่ย
ก็อยากแนะนำให้มาโรงพยาบาลเดียวกับอายดีกว่าค่ะเพราะว่า
<laughs> คือไอเชื่อมั่นเลย
ได้มาตรฐานใช่ค่ะได้มาตรฐานแล้วก็ต่อก่อนทำหลังทำคือมันประทับใจหมดเลยอะค่ะก่อนเข้ามาทำก็คือพี่ๆเขาก็ใจดีน่ารักมากเอาน้ำมาให้ตั้งแต่เข้ามาเลยแล้วก็บริการดีด้วยค่ะ
อืม
พอทำเสร็จใหม่ๆก็ไม่เจ็บเลยค่ะไม่มีความเจ็บอะไรเลยกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยค่ะแล้วก็
อืม ใช่ ที่สำคัญคือแบบสวยขึ้นกว่าทรงที่เราเราคาดหวังไว้
ใช่ค่ะเวลาถ่ายรูปก็มั่นใจอะค่ะก็อยากให้เลือกที่เดียวกัน
อืม
เดี๋ยวเรามาแจกโปรโมชั่นกันหน่อยนะคะ ตอนนี้นะคะที่โรงพยาบาลเราเนี่ยมีหลายเทคนิคเลยนะคะ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับคุณหมอนะคะ เวลาเรามาปรึกษา
ค่ะ
ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มมาที่ เทคนิคแรกกันก่อนนะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะคะ
ค่ะ
เริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
ค่ะ
อ่า แล้วก็ต่อไปจะเป็นเทคนิคแบบ Semi-Open นะคะ แบบที่น้องอายทำนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ จากปกติ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ก็อีกเทคนิคนึงนะคะ จะเป็นเทคนิคแบบ Open ค่ะ ตอนนี้ราคาโปรโมชั่นก็อยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
อ่าโอเคขอเทียบกับตัวจริงอ่ะน้องไอหันมาฝั่งนี้ค่ะลูกโอเคน้องกั๊กเข้ามาเห็นไหมคะโอ้โหเห็นชัดมากๆเลย
อืม ใช่ ตอนนี้ครบหนึ่งปีแล้วนะคะของน้อง
ใช่ หนึ่งปีสวยละมุนมากๆเลยสวยธรรมชาติมากๆเลย
ใช่ค่ะ
คือจากที่เราหน้าดุๆก็คือตอนนี้หน้าเราดูหวานขึ้น
ใช่ค่ะเพราะว่าปกติเวลาทำหน้าตรงหรือไม่ได้ยิ้มหน้าจะดูดุนิดนึงอะค่ะแต่พอทำแล้วมันก็ดูหวานขึ้น
อืม
ตรงจมูกเข้ากับใบหน้าน้องมากคือ
ใช่ ใช
มันรับกัน่นะคะ ตรงสันคมชัดนะคะ
ใช่
แล้วก็ปลายเนี่ยดูพุ่งแบบ
นี่อ่ะ ให้ดูกันใกล้ๆเลย close up กันใกล้ๆเลยใช่อ่ะดู before
ใช่ดูพุ่งละมุน ดูพุ่งแต่ยังมีความละมุนอยู่นะคะ
นี่ค่ะแล้วก็ after เนาะสวยมากๆวันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องขอบคุณน้องอายเนาะที่มาแชร์ประสบการณ์หลังทำจมูกกับทางเราแล้วก็เดี๋ยวติดตามชมไลฟ์ของโรงพยาบาลได้เลยใช่ไหมคะน้องกัส
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สำหรับใครที่สนใจอยากได้โปรโมชั่นดีๆนะคะ ให้ติดตามได้เลยนะคะ ที่ไลฟ์สดที่โรงพยาบาลเราได้เลย ก็จะมีไลฟ์ทุกวันเลยนะคะ หรือถ้าท่านไหนอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถทักเข้ามาใน inbox ของโรงพยาบาลได้เลยนะคะหรือว่าจะเป็นเบอร์โทร
ได้ค่ะ
call center นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ หก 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 หกค่ะ
เราเดี๋ยวพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ
ได้ค่ะ วันนี้
ค่ะ
ลาแล้วค่ะกับน้องอายนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องอายขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ